ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Td Probike เสนอรถเข้าใหม่นะครับ มาดูกัน คันนี้ Triple Black นะครับ จัดเต็มจอสี เลขไมล์น้อย รถปี สิบเก้า นะครับ คันนี้พูดเลยครับ service มาเรียบร้อยนะครับ คันนี้ service แล้ว มีใบ service ครบนะครับ จากพี่อาร์ตพาร์ทโมโตลาดนะครับ ดูเลยครับ เริ่มของแต่งชิวหน้า Touratech กับไฟหน้าอาราชินะครับ ชุดปากนกนะครับ crash bar ตัวนี้เป็นของ Touratech ชุดไฟตัดหมอกนะครับ ครับผม อ่ะ balance โช้คหน้าของ Touratech นะครับ แล้วก็ตัวฝาปิดเบรกนะครับของ Touratech เช่นกันนะครับ ชุดอกล่างของ SW-Motech นะครับ ครับผม crash bar สวยเลย สวยมากรถคันนี้แข้งฝาข้อวงข้อเบาสวย เซนเซอร์ การ์ดเซนเซอร์ขาตั้ง Wunderlich ตีนเป็ด Wunderlich นะครับ ชุดเซนเอ่อตัวคันเกียร์ของ Wunderlich เช่นกัน ปี๊บซาก้าโป Touratech แท้นะครับสองใบหลายหมื่นมากนะครับ เนียนๆเลยคันนี้ครับ ย้ำรถคันนี้ service แล้วนะครับ ดูได้เลยครับ เนียนๆครับแป้นเบรกนะครับ ตัวนี้ด้วยเปลี่ยนมาเรียบร้อยของ เอส ดับเบิลยู นะครับครับผมดูได้เลยครับ ฝาข้อวงข้อวาล์วสวย ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่ง สามหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลไมล์แท้นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับ รอสักครู่นะครับครับ คันนี้ทางร้าน Td Probike นำเสนอขายในราคานะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า สาม หก Td Probike นอกจากเราขายนะครับรับรับซื้อบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจนะครับ เช็คกันเข้ามา Td Probike ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนขอบคุณครับ